เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำตโยธรรมชาดก มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ ก็มีอยู่ว่า ในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ อยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี พระองค์ ก็ได้ เทศนาโปรดพุทธบริษัทว่า ไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่ พระเทวทัต ที่หวังจะ ปลงพระชนพระองค์ ในอดีตเคยมีมาแล้ว และพระองค์ก็สาธก เรื่องในอดีตมาให้ ที่ประชุมพุทธบริษัทฟังว่า ในป่าใหญ่ แห่งหนึ่งมี วานรฝูงใหญ่ อยู่ในป่าหิมพานต์ อาศัยหากิน กันเป็นฝูงใหญ่ และวานรฝูงนี้ก็มีพญาวานรเป็นหัวหน้า พญาวานรผู้เป็นนายฝูง จะมีพฤติกรรมอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้า วานรตัวไหนออกลูกมาเป็นตัวผู้ ก็จะกัดอวัยวะเพศ หรือกัดเสียให้ตาย ถ้าเป็นตัวเมียก็จะเก็บเอาไว้ สรุปแล้วทั้งฝูง ตัวเองก็มีหน้าที่ ที่ จะผสมพันธุ์หรือว่า เป็นตัวผู้อยู่ตัวเดียวในฝูง อยู่มาไม่นานนัก มีลิงตัวเมียตัวหนึ่ง ท้อง เมื่อตัวเองท้องก็รู้ว่า ถ้าลูกออกมาเป็นตัวผู้ ก็คงจะถูก วานรจ่าฝูงกัดตาย ก็ได้แอบไปอยู่ที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง ไปคลอดบุตรไปคลอดลูก พอลูกออกมาแล้ว ลูกก็เป็นตัวผู้ ก็เลี้ยงดูลูกอยู่ที่ซอกเขานั่นเอง พอลูกโตขึ้น ก็ถามแม่ว่าพ่ออยู่ไหน แม่ก็ ผัดผ่อนผัดเพี้ยนไปเรื่อย ไม่ยอมบอก เมื่อลูกรบเร้ามากๆเข้าก็บอกว่า พ่อของเจ้า เป็นจ่าฝูงอยู่ที่ภูเขาลูกโน้น เจ้าไปหาไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อของเจ้านั้นร้ายกาจ ถ้ารู้ว่าเจ้าเป็นตัวผู้พ่อของเจ้าก็จะกัดตาย เจ้าไม่กลัวตายหรือไปแล้วเนี่ยพ่อจะกัดเจ้าให้ตายแน่ๆ ลูกวานรก็บอกว่าไม่กลัว เพราะว่าตัวเองนั้นเชื่อ ใน พละกำลังของตนเอง เมื่อทนรบเร้าของลูกไม่ไหวก็พาลูกไป หาจ่าฝูง ของพญาวานร เมื่อเข้าไปแล้วพญาวานรรู้ว่า ลิงตัวนี้เป็นตัวผู้ ก็หาวิธีหาอุบายบอกว่า เจ้าเป็นลูกของพ่อมานั่งบนตักพ่อ พ่อนี่รักเจ้า พูดจาดี ลูกวานรก็ไปนั่งบนตัก เมื่อลูกวานรไปนั่งบนตักแล้วพญาวานรก็กอดรัด หวังจะ รัดให้ลูกวานรนั้นตาย ลูกวานรพอรู้ว่าถูกรัดก็จึงสะบัดออก พญาวานร รู้ว่าลูกนั้นรู้ทันแล้วก็จึงหาอุบายต่อไปว่า ลูก เมื่อลูกเป็นผู้ชายลูกเป็นตัวผู้ดีแล้ว ต่อไปพ่อจะให้เป็นจ่าฝูงแทนพ่อ แต่ก่อนที่ลูกจะเป็นจ่าฝูง ลูกจงไปเก็บดอกบัวที่สระบัว ในป่ามาให้พ่อก่อน เพื่อที่จะทำพิธี ก็คือ เก็บดอกบัวขาว2 ดอกเก็บดอกบัวขาบ3 ดอก เก็บดอกบัวหลวง5 ดอกในสระมาให้พ่อ ลูกลิงก็รับคำ ฝ่ายพญาวานรก็รู้อยู่แล้วว่า ในสระแห่งนี้มี ผีเสื้อน้ำอยู่ถ้าลงไปผีเสื้อน้ำจะต้องกิน ลูกวานรเมื่อไปถึงสระแล้ว ก็วนรอบสระอยู่ หลายรอบ ดูว่า มีแต่รอยเท้าคนรอยเท้าสัตว์ลงไปแต่ไม่มีรอยเท้าคนรอยเท้าสัตว์ขึ้น ก็รู้ได้ทันทีว่า ในสระแห่งนี้น่าจะมี ยักษ์น้ำอยู่ ก็หาวิธีที่ เก็บดอกบัวทีละดอก แล้วก็วิ่งขึ้นมาวางไว้บนบก เก็บทีละดอกแล้ววิ่งขึ้นมาไว้บนบก ผีเสื้อน้ำเห็นอากัปกิริยา ของลิงอย่างนั้นก็รู้ว่าลิงตัวนี้เป็นลิงฉลาด ก็จึงขึ้นจากสระแล้วก็มาถามว่า ท่านจะเก็บดอกบัวไปทำไม ลูกลิงก็บอกว่าพ่อของเราให้มาเก็บ พ่อของเราบอกว่าจะทำพิธีมอบให้เราเป็นจ่าฝูง ยักษ์น้ำก็รู้ได้ทันทีว่านั่นเป็นอุบายของพญาวานร ที่จะให้ลูกมาตาย ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราจะช่วยแบกดอกบัวนี้ ไปกับท่าน ท่านเดินนำหน้าเราเดินตามหลัง พอกลับไปถึงฝูง พญาวานรเห็น ยักษ์น้ำตามลูกมาเท่านั้นเอง ก็หัวใจแตกตาย ด้วยความกลัวยักษ์น้ำนั่นเอง ที่สุดแล้วพญาลิงทั้งหลายก็ยกให้ลูก ของพญาวานรนั่นแหละเป็น จ่าฝูงสืบต่อมา ในชาติสุดท้าย พญาวานร ผู้พ่อ ได้เกิดมาเป็นพระเทวทัต ส่วนลูกวานรชาติสุดท้าย ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพนำ ชาดก เรื่องนี้มา เพื่อที่จะให้ญาติโยมได้รู้ว่า ที่สุดแล้ว การจะมีชีวิตรอด ไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ก็รอดมาด้วย ความขยันหมั่นเพียร ความแกล้วกล้า แล้วก็ความอดทน นั่นเอง เจริญพร